ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระร่วงรางปืนพิมพ์เล็กมาให้ชมกันองค์หนึ่ง องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งครับที่ FC สมาชิกในกลุ่มพิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณพระเหรียญเนี่ยส่งมาให้ผมตรวจสอบ คือองค์นี้เป็นพระร่วงรางปืนเนื้อชินเงิน แต่ว่าเป็นชินเงินที่มีเปอร์เซ็นต์ดีบุกเนี่ยไม่สูงมากนัก คือเรื่องของผลการสแกนมีตะกั่ว 96.77 มีดีบุก 2.289 มีพลวง 0.273 คือลักษณะของเปอร์เซ็นต์ดีบุกเนี่ยอาจจะไม่ได้มากระดับ 80-90% เพียงแต่องค์ประกอบอย่างอื่นเนี่ยครับ มันสวยงามมันชัดเจนที่อยากชวนให้ไปดูอยากชวนให้ไปติดตามครับ เรื่องของภาพจากกล้องกำลังขยายสูงเรื่องของการระเบิดที่ผิวพระ เรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะที่มีความชัดเจน คืออยากให้คนที่สนใจคนที่มีพระเนี่ยครับ เก็บข้อมูลไว้เปรียบเทียบกับพระที่ท่านมี วันนี้เรื่องของการพิสูจน์ความชัดเจนเนี่ยมันมีมากมันมีได้ทำได้ง่ายอะครับเพราะฉะนั้นการที่พระกุพระเก่าพระหลักแบบนี้จะกลับมาได้รับความนิยมเนี่ยมันก็อยู่ไม่ไกลแล้วครับเพราะว่าการพิสูจน์การตรวจสอบเนี่ยมันทำได้ง่าย การที่จะมาบอกว่าพระย้อนยุคแล้วสามารถทำให้ผิวระเบิดได้แบบนี้มีเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะที่มีความชัดเจนบางองค์พบโลหะที่มีค่าหายากที่ยุคใหม่ไม่สามารถจะผสมลงไปได้เนี่ย มันทำให้เรา รู้สึกถึงความพิเศษของพระหล่อโบราณพระยุคเก่าได้เลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามไปดูกันชัดๆนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับ พระร่วงรางปืนพิมพ์เล็กองค์นี้ครับ คือพอเราขยายเราดูกายภาพเนี่ยเรื่องของการผุกร่อนการระเบิดที่ผิวเรื่องของโทนสี มันชัดเจนมันสวยงามมากๆครับ คือไม่ต้องถามหาเลยครับว่าแบบนี้จะเป็นพระย้อนยุคไหม คือมันพระทันยุคแน่นอนอยู่แล้วครับ คือไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะด้วยภาพจากกล้องกำลังขยายสูงมันชัดเจน ส่วนคนที่พยายามจะหักล้างพยายามจะหาข้อมูลมาบอกว่า พระแบบนี้เก่าไม่ทันยุคก็ไม่ว่ากันท่านก็ไปหามาครับผม เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า พระอื่นๆที่เราเอามาดูมาเทียบเนี่ยเราไม่ได้เห็นแบบนี้เลย แล้วพอเราเห็นแบบนี้เราจะมาบอกว่าเป็นพระย้อนยุคเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลนะครับ คือพระที่มีการระเบิดจากภายในเห็นสนิมเห็นออกไซด์การเกิดของเขาที่มีหลายโทนเห็นไหมครับ นี่เราขยายจัดๆมาเห็นแบบนี้ส่วนพระที่เราขยายมาดูแล้วเห็นเกลี้ยงๆไม่มีการผุกร่อนให้เห็นไม่มีสนิมไม่มีออกไซด์ให้เราเห็นเนี่ยแบบนั้นต่างหากครับที่มันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลครับ ใครที่มีดินดาน ใครที่มีก้อนหินก้อนลูกรังท่านลองเอามาขยายดูครับ มันจะมีความใกล้เคียงมันจะมีความเหมือนที่มีนัยยะสำหรับพระหล่อโบราณมันจะมีความคล้ายกันตรงนั้นให้เราได้เห็นให้เราได้พิจารณาครับ นี่ฮะสวยงามแบบนี้เลย แล้วสำหรับพิมพ์เล็กเนี่ยผมเองไม่มีเลยครับในมือผมมีแต่พิมพ์ใหญ่ แต่พอได้เห็นแบบนี้ครับโอ้โหสวยงามครับสีส้มๆที่เหมือนกับสนิมแดงซึมๆแบบนี้ สวยงามครับ การระเบิดการผุกร่อนของเขาเนี่ย มันน่าทึ่งอะครับการเกิดขึ้นแบบนี้ พัฒนาการที่ผิวพระการเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระแบบนี้มันเป็นอื่นเป็นไม่ได้หรอกครับนอกจากกาลเวลานอกจากอายุพระอย่างเดียวครับถึงทำให้เราได้เห็นแบบนี้ คือวันนี้เนี่ยความชัดเจนในเรื่องการพิจารณาผ่านกล้องกำลังขยายสูงเนี่ย มันได้ผลที่ค่อนข้างชัด คือก็แปลกใจที่หลายๆคนนะครับยังแอนตี้ยังมองข้ามไปอยู่ คือถ้าท่านไม่ได้อคติเพราะเรื่องของมูลค่าเรื่องของการเสียประโยชน์เนี่ยผมเองไม่เห็นเหตุผลในการที่ท่านจะไม่ยอมรับการพิจารณาด้วยกล้องกำลังขยายสูงเลยครับ คือเห็นละเอียด เห็นได้ชัดเจนกว่าเราจะมองข้ามไปทำไม ผมไม่เข้าใจว่าเจตนาของคนที่ไม่ยอมรับ ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้คืออะไร คือข้อมูลที่ผมทำคลิปเผยแพร่เนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายใครมันไม่ได้ทำร้ายนักสะสมเลยครับเพียงแต่มันอาจจะไปกระทบกับ คนที่มีพระ แล้วเมื่อขยายเนี่ย มันไม่ได้เห็นแบบนี้หรือพระที่ท่านมีเมื่อไปสแกน เปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนเหมือนกับพระองค์นี้กับพระของท่านสมาชิกองค์นี้หรือเปล่าที่ท่านพยายามจะแอนตี้ที่ท่านพยายามจะมองว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้อง ผมเองก็ยังสงสัยแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเราไม่พยายามช่วยกันหาความจริงพิสูจน์ข้อมูลเอาไว้เทียบเคียง เอาไว้ดูเอาไว้ศึกษาเอาไว้ส่งต่อให้คนรุ่นหลังให้เขาได้มีข้อมูลที่ชัดเจนแบบนี้ครับ อันนี้ก็น่าแปลกใจ นะครับนอกเรื่องไปเยอะดูธรรมชาติที่ผิวแบบนี้กันดีกว่าครับ นี่ฮะดูสนิมที่เกิดขึ้น โอ้บางคนบอกว่าแบบนี้เอานู่นนี่นั่นมาหยดมันไม่ใช่หรอกครับ คือวันนี้เนี่ยใครจะมาพูดอะไรลอยๆเนี่ยมันต้องถามหาว่ามันทำยังไงครับพิสูจน์ให้ดูครับไม่ใช่นึกจะจินตนาการอะไรก็พูดมา คือวันนี้เราดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงเราดูละเอียดนะครับ มันเห็นชัดแบบนี้มันจะไปอย่างอื่นมันเป็นไปไม่ได้แล้วครับ นี่ฮะดูการเกิดดูการปะทุของเขาดูการหลุดล่อนออกไปของเขาดูสีที่เกิดมันเข้มมันอ่อนแบบนี้มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอกครับ นี่คือพระ เก่าจริงๆ นะครับเราเห็นการระเบิดที่ผิวได้โอ้โหชัดเจนแบบนี้มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่ด้านหลังนิดนึง นี่ครับที่ด้านหลังการ ผุกร่อนความเหี่ยวย่นอะไรนี่มันโอ้มันชัดเจนครับ ใครที่ดูคลิปผมเรื่อยๆหลายๆคลิปเนี่ยมันจะเห็นความคล้ายคลึงกัน ไม่ว่าจะเป็นพระหลายๆสกุลที่ผมเอามาให้ดูพระหลากอายุที่ผมมาทำคลิปให้ดูเนี่ยมันจะมีความสอดคล้องกันในเรื่องของธรรมชาติที่ผิวการเกิดออกไซด์ การผุกร่อนการพบเม็ดแร่ดินนวลการพบเม็ดแร่ธรรมชาติที่ติดที่ฝังอยู่ที่ผิว การเปลี่ยนแปลงที่ผิว นะครับอะไรแบบนี้ไปเทียบเคียงกับก้อนหินก้อนลูกรังก้อนดินดานอะไรแบบนั้นก้อนลูกรัง มันทำให้เราเห็นธรรมชาติเราเอาธรรมชาติมาเทียบเคียงกับพระหล่อโบราณที่เรามีมันก็จะได้มุมมองมันก็จะได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันสอดคล้องกัน คืออยากบอกไว้แบบนี้ครับว่าวันนี้มันทำอะไรได้มากกว่า 10x แล้วครับ เดี๋ยวเราไปพิจารณาผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันสักนิดนะครับ องค์นี้เนี่ยสแกนมามีตะกั่ว 96.77 มีดีบุก 2.289 มีทองแดง 0.326 มีพลวง 0.273 มีแคดเมียม 0.167 มีเหล็ก 0.607 การสแกนมาเป็นพระเนื้อตะกั่ว นะครับที่มีตะกั่ว 96.77 แล้วก็มีดีบุก 2.289 เนี่ยเฉพาะ2ตัวนี้มันก็ให้มุมมองมันก็ให้อะไรระดับหนึ่งแล้วครับ ว่าตะกั่วที่มีเปอร์เซ็นต์แบบนี้เนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วยิ่งมา ดูร่วมกับ ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงที่เราเห็นธรรมชาติ ที่เราเห็นสนิมเห็นออกไซด์เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ผิวชัดเจนสวยงามแบบนี้เนี่ยมันก็ฟันธงได้แล้วครับว่าพระแบบนี้เป็นพระเก่าพระได้อายุ มันไม่ได้เรียบเรียบเกลี้ยงเกลี้ยง ก็อยู่ที่ท่านนะครับวันนี้เนี่ยนำเสนอข้อมูลแบบนี้ต้องขอบคุณเจ้าของพระ ขอบคุณ FC ขอบคุณสมาชิกท่านนี้ที่อนุญาตให้ผมทำคลิปมาเผยแพร่ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีพระร่วงรางปืนได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ